หาเลือดดูดก่อนว่ะเวทยังไม่ได้ คือทำไมตรงที่สร้างบ้านนี่คือโอเคแล้วใช่ปะ วิตัวอะไรอยู่ข้างล่างบ้าน <laughs> ไอตัวที่มันฆ่ายากๆอ่ะคล้ายๆหนอนอ่ะ
มันอยู่ในนั่น อยู่ที่มัน
เออ
อยู่
ตัดไม้เพื่อจะอุ๊ย เดี๋ยวลงไปหากวางดูดเลือด อู้ วิ่งไปไหนละ ไอ้กวางมูด ไปไหนแล้ววะ มันจะวิ่งอยู่ในบ้านเราไม่ได้นะ ดูมัน ไปละไปละ
This isn't working.
อุ้ยมันชนฉัน เฮ้ย เจอตัวเบลเลอร์เลยเอามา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 
Making a dent.
ดูละ เออ โอเค เรียบร้อย หัวใจ เดี๋ยวเอาใยพืชมา อยู่ในกล่องอะคะคุณไทย หัวใจอะ
ครับ
อ๋อ ตัวอะไรวะเนี่ย แมงมุมเราฆ่าได้ปะ
ถ้าตบคนน่าจะ
มาตรงข้ามเนี่ย แต่เลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งใครฆ่ามันวะ
พี่มันตีพี่ตรงนั้น มันมีหมี
ไม่โดนหรอ เดี๋ยวทำ quest กันเปิดปิดเมนูก่อสร้างเท่ากับ B หัวใจประสาท หัวใจประสาทอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องสร้างเองเราแค่กดเข้าไปดูโอเค แรง
Yet another accomplishment.
ใช่ ไม่รู้จักอ่ะ
เมื่อเรียนรู้
อะไรวะ
ครับ
พอพอลูก <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ อ่ะสร้างไปเอา quest แป๊บ กำแพงฮะ จะปูบทเลยป้าน้องใหม่
ครับ
ปูบทเลยใช่ไหมพื้นอะ พี่ช่วยปูพี่จะทำ quest
ปูไปเลย
โอเคปูไปเลย
ปูเป็นสองเป็นสามมาพี่
โอเค โอเค เฮ้ยรากฐานมันต้องมาอย่างนี้
จะได้แบบ เพราะว่าบ้านหลังที่แล้วคือ
มันเป็นยังไง
หลง
อ๋อ เรียบร้อย
An achievement for sure.
ต่อไปเราต้องสร้างโลงศพไม้เป็น quest
ง่ายกว่า
เฮ้ยเขานอนกันตรงไหนวะ หรือฉันนอนริม ให้คุณพามานอนตรงอื่นแล้วกัน ฉันนอนตรงนี้ เฮ้ยวางหินขนาดเล็กเป็นหัวเตียง
นี่ตรงนั้น มีเยอะปะ
โอเค สร้างเตา เราไม่ต้องสร้างได้ใช่ป่ะอีเตาเนี่ยแค่ไปกดก็พอ โอเค อ้าวมันให้สร้างว่ะ
สร้างแล้วก็ลบมันก็ได้
ลบยังไงอ่ะ
กด spacebar
spacebar ตรงมันเหรอ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง การประดิษฐ์ เตา
An achievement for sure.
Spacebar B เหรอ โอเคได้ละ thank you สร้างโรงเรื่อยให้ใหม่สร้างคนเดียวใช่ปะ โรงเรื่อย
ที่สร้างแล้วก็แบบว่า
ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวดูโรงเรื่อยก่อน
ที่ลองไปกดมาดูดิว่ามันได้ไอ้โรงเลื่อยที่อยู่
โรงเรื่อยไหนไว้ไหนวะ เอาอย่างนี้3 อันพอไหมเอาอีกเหรอ
สร้างแล้วก็ลบเล่น
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวพี่สร้างแล้วก็ลบเดี๋ยวพี่ก็จะ ลงเรื่อยการประดิษฐ์ การแปรรูปแบบนี้ โอเคสร้างแล้วก็ลบ อ้าวมันให้กูใช้งานด้วยเฮ้ย เอาไม้ไป อ้าว ช่ำๆเรียบร้อยสร้างและโต๊ะทำงานธรรมดา อ๋อไม้กระดานแปด ไม้กระดานแปดโอเค เอาไม้ไปให้หมดเดี๋ยวไปตัดเอาใหม่ โอเคเรียบร้อย ไม้ โต๊ะทำงานอันนี้ อุ๊ย ลบประตูใหม่ไปว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงมันก็ยังไงมัน
เออ ใคร
เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนกรอบประตูเปลี่ยน
โอเค อุ้ยกวาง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  โต๊ะทำงาน ไอ้จ้าอัปเดตก่อน หอบกระดูกเสริมแกงอัปเดตให้หมด
เราไปล่าหมา
พี่เหรอ
มาให้ล่า
ยังเลยใจเย็นนะ ได้ได้ได้ ได้ครับพี่ขอสร้างสภาพแก๊ส
ต้องปรับ
เออ
ดูง่ายขึ้น
มันจะง่ายไปไหมอ่ะ มันไม่ง่ายสำหรับพวกเราใช่ปะ เพลง
Yet another accomplishment.
แกะรอยใช่ปะ ไม่ไปด้วยกันเหรอ พี่ถึงแล้วแกะรอย
แขก
ไปแกะรอยหมาป่ากันไหม ความไอยัง ใหม่สร้างบ้านอยู่บ่ดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำ
ไปเพชรคุณพักอะ
ไป
อ่ะออกเกมไปแล้ว โถแล้วอุตส่าห์ถามเอาเพชรไปไหน เพชรพระอาทิตย์ขึ้น
กูจะไม่ล่าพระอาทิตย์
ไม่พระอาทิตย์ขึ้นไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรพี่ไปได้อยู่
ทำไมเอ็ดเวิร์ดไปเรียนหนังสือตอนเช้าได้วะ
เออ
อืม เฮ้ยไปให้ระวัง โทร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  ไปไปไป วายวายวาย นี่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 หาไม่เจอ ไม่รู้แวบเข้าไปได้อะอย่างไวอ่ะ สายขโมยอย่างเรา
แต่ว่าอันตรายจริง
เออจริง กลางดนตรีนะฮะเขาเรียกว่ากลางดนตรีเลย
ไกล ไกลของที่เราต้องการ
ใช่ใช่ เออ ไม่ต้องสนใจเพื่อนละกูอะกระดูกเลือดอย่างเดียว ไปละ อันนี้20นี่คือเวลของเราหรือว่า เวลอุปกรณ์ของเรา
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าบอกเอาดาบออก
อ๋อ ไปไปไป เฮ้ยไม่เอาไม่เอาทำไมผี เย้ ไปเขา
ไหนอะพี่ไหนไปแล้ว
ทางไหนฮะเราทางนี้ทางนี้ดิ มันไม่ไปทางนู้นว่ะ
ไม่ขาย
V blood V blood คือไอ้พวกที่เราตีอ่ะมันจะรีสปอนอีกรอบป่ะ
ใช่
เปิดได้ไหมมีอะไรนะ ไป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  โอ้ยตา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 ย เราจะไปทางไหนต่อ <laughs> มันเดินมาเพชรค่ายสองตัวนี้ก่อน อุ๊ยอะไรอ่ะ พี่อยู่ตัวนี้พี่อยู่ตัวนี้ตัวนี้ดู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  ไม่โดนว่ะ ดุทุกคนอ่ะ ไปไปไป โอ้ทำไมต้องมามีแดดตอนนี้ด้วยเพชรระวัง ว้าว โอ้คุณจะตุยว่ะแป๊บนึงนะ
Blood Sustains me.
มีแต้มไปหมดหนึ่งแต้มเปิดตำราเจ อัพอะไรดีอ่ะ มีตำราเวทมนต์หนึ่งแต้มมันให้อัพเหรอมันให้เราอัพเหรอ
อัพไปนี่
นี่เหรอ เฮ้ยใครทำอะไรพี่ปะ มัวแต่ดูอันนี้อยู่ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยหิวโหย ไปไปโอ้ย แดดไปทางนู้นว่ะเพชรขวา
แต่พวกมันจะมืดแล้ว
รู้แล้วเราอ้อมไหมหรือยังไง อ้อมได้เนี่ยไปทางซ้ายเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อนแดดแรงชิบ <laughs> แดดเหมือนชีวิตจริงเลย โอ้ยจะแรง ว้าย
เมื่อวานก็บ้านพี่ดับก็บ้านพี่ดับ
ของพี่อ่ะหม้อแปลงมันระเบิดแล้วความซวยคือรถใครไม่รู้จอดตรงเสาไฟพอดีหน้าปากซอย รถไหม้หมดเลยจ้ะ <laughs> โคตรเอ็นดูอ่ะ
อ้าว
โคตรซวยรถคันนั้นไหม้เลย แต่ไม่รู้ว่ามันระเบิดเวลามันระเบิดด้วยเหตุอะไรแล้วมันก็เผาทุกเครือข่ายหมดเลย อืม แล้วในหมู่บ้านมันก็ใช้กันหลายเครือข่ายใช่ปะแล้วมันก็เหมือนประมาณว่า โพสต์กันลงว่าของผมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย จะกี่โมงกี่โมงสรุปวันรุ่งขึ้นหมดเลย อืม แล้วคือสงสารมากรถคันนั้นคือแบบ <laughs> เละเทะ ซวยจัดจัด เปิดตำราเวทเหรอ ใกล้แล้วใกล้มืดแล้ว
ได้เวลา
เย้ ไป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 ลุยลุยลุยทางนี้เหรอ เฮ้ยไปทางขวาเพชรทางขวาทางขวา ทางหมาป่า
นี่อันนี้
ไหนเพชรอยู่ไหนอะ แต่มันชี้ไปทางขวานะ โอ้
ว่าอะไรวะ
ดูเลือดเลยปะ เอ้า มันกัดจากอะไรวะเพชร
นั่นแหละ
อันตรายเลยนะเนี่ย
New knowledge acquired.
เหมือนมันสู้อะไรหนักหน่วงมากเลยนะเนี่ย
ใช่คิดว่า
กดค้างเป็น หมาป่า
From flesh to shadow.
โอเค แล้วทำไมมันยังมีรอยเลือดให้เราไปตามอยู่อะ ไป
2 นาที
มันยังมีอีกอ่ะ เลือดมันยังโชว์อยู่อ่ะเอาไงอ่ะ
พี่เป็น
ฮะ
พี่ไปล่าตัวไหน
ไม่รู้ว่ามันให้ไปต่ออีกอ่ะไปปะ
เพราะว่ามี ตรงนี้แล้วก็เราก็ล่าอยู่ตัว
เออไปไปต่อปะ นี่มันอยู่ตรงนี้เองเพชร มามันขึ้นถ้ำหมาป่าตรงนี้เนี่ย
ไอ้ที่แบบ ขอนไม้ปะ เราก็ล่าไปแล้วนี่
ไม่รู้อะ แกะรอยเลือด
มา
แล้วจะไปไหม
เป็ด ที่เรากดตัวเคมันแกะรอยตัว
เค แกะรอย ก็เนี่ยแหละแกะรอยไออัลฟาหมาป่าสีขาวเลเวล16
เอ๊ะ
หรือ
พูดถูกเหรอ
หรือหยุดแกะรอยไปเลยเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วก็หยุดแกะรอยไปเลยเออกลับบ้านไหม ทำอะไรต่อ
แกะรอย
เฮ้ยมันบอกว่าต้องล่าผู้ถือครองเพิ่มอีกอ่ะ
ใช่มันต้องไล่คน
เดี๋ยวนะ ก็ล่าอีกคนหนึ่งก็ไปดิ
กิลีกิลีกิลี
เราไปเกิดบ้าน
แต่ไออัลฟามันอยู่ใกล้เรานี่เองนะ
แอลฟาเราเพิ่งกินไป
จริงเหรอ
เราเพิ่งกินไปแอลฟา
มันมีตัวเดียวเหรอ
นั่นสิ ไอ้มันไม่ได้มีตัวเดียว
ไม่ได้มีตัวเดียว
เออไปเปล่า
เราแวะตรงนี้ก่อน
เอออ่ะ แล้วแต่น้องน้องบอกอะไรก็เอานะ เพชรไม่ตีเอาทองแดงแป๊บนึงนะ เออ หมีอยู่ขวามือตัวนึง เฮ้ยทำไมของมันได้เยอะจังเลยอ่ะ
ดูหนอกที่
เฮ้ยเพชรเอาเปล่าหมี อุ้ย ไป วิถีแวมไพร์ฮะ ตกลงจะไปอัลฟาอีกตัวนึงเปล่าพี่จะได้แกะรอย อ่ะโอเคไปกับเพชร พี่แปลงร่างแป๊บ ไปไปไป อุ๊ย อุ๊ย หมดยัง มันอยู่ตรงนี้เหรอ อุ้ย ลำบากเลย พี่เติมเลือดแป๊บ ดุแม่งเลย จบไป เรียบร้อยไหนอะ ไหนวะไอตัวนี้เหรอคีรี
Winter's come early. We better be prepared.
โอ้โห23 5ใจเย็นนะ2 3อุ้ย อุ้ยเกินว่ะ ว้าย ถอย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  โอ้ยเต็มเต็ม อยู่ไหนวะเนี่ย มันยิงพี่หนึ่ง
Freeze!
อ๋อไม่โดนว่ะ อ๋อไม่โดนใจไป
Freeze!
เก็บอยู่คือ เฮ้ยพี่สู้กับน้องมาเลย อุ้ยอุ้ย อย่ากดอย่ากด ไปไหนวะ เฮ้ย ตายละตายละ
Freeze! Freeze!
ว้าย ว้าย อ้าวนึงนะ
Miscalculated.
แล้วไงต่อ
แบบไปก็ได้
เสร็จแล้วใช่ป่ะเนี่ย ข้างในมีอะไรอ่ะ อุ้ยโดนยายแมงมุม โอเค โอ้ หาเวทมนต์ใหม่ๆ ทำไงอ่ะ ใช้เมนูตำราเหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ เฟสที่สองอ่ะ หาเวทมนต์ใหม่ๆและใช้เมนู ติดตั้งเวทมนต์ทำยังไง
ตุก
ติดตัวเคใช่ป่ะ เออ
เดี๋ยวมันจะตำราเวท
ตำราเวทเหรอ
อ๋อ มีให้เลือกด้วยนี่
เออ